พูดถึงประเทศที่คนไทยชอบไปเที่ยวกันเนี่ย ยังไงญี่ปุ่นก็ต้องติดอันดับ top 5 อย่างแน่นอน เดี๋ยวใน EP นี้จะพานั่งสายการบินสัญชาติญี่ปุ่นระดับโลกอย่าง ANA All Nippon Airways ไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน แต่จะไปที่ไหนติดตามครับ
กลับมาพบกับ Can Go Anywhere Channel นะครับ ไปไหนก็ได้ตัวแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินฮาเนดะนะครับ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ เวลากำลังจะ6โมงเช้านะครับ ก็เพิ่งมาถึงเลยวันนี้ เที่ยวนี้มาเที่ยวกับที่บ้านนะครับ ก็จะไปเมือง Matsumoto กันนะครับ อย่างที่บอกคือญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้มีแค่โตเกียวเนาะ อันนี้ก็มาเที่ยวแบบเมืองอื่นๆ ที่แบบ ไม่ให้โตเกียวโอซาก้าอะไรพวกนี้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยว หลังจากผ่านตม.แล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะไป รถบัสนะครับ ไปที่ชินจูกุ แล้วเดี๋ยวจะนั่งรถไฟไปที่เมือง Matsumoto ครับ เดี๋ยวไงก็ติดตามแล้วกัน ง่วงมาก ก็หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับ หรือบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่าโตเกียวเนี่ยมันมีสนามบิน2ที่เนาะ ก็ที่เราจะรู้จักกันนี้ก็จะเป็นที่นาริตะนะครับ ส่วนที่เรามาลงวันนี้มันคือที่ฮาเนดะ ก็ อารมณ์ดอนเมืองแหละนะเป็นสนามบินเก่าที่อยู่ใกล้เมืองมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปหารถบัส เข้าเมืองกันประมาณชั่วโมงนึงมั้ง ไป ก็รถบัสที่จะไปชินจูกุนะครับก็จะเป็นลิมูซีนบัส นะครับได้ที่นั่งแน่นอนนะครับไม่ต้องไปลุ้นเพราะว่า น่าจะประมาณเกือบชั่วโมง นะครับก็ มีซื้อผ่านเครื่องออกตั๋วอัตโนมัตินะครับ ก็ เลือกสถานที่หยอดตังค์ได้เลยนะครับ ออกตรงเวลา 6:25 นะครับ เดี๋ยวไปรอรถกันเลย ก็หลังจากได้ตั๋วแล้วใช่ไหมก็ต้องมายืนรอที่จุดรอบัส ก็จะอยู่ข้างนอกของอาคารนะครับ ก็ ลมเย็นใช้ได้เขาว่าประมาณเท่าไหร่19 องศาเหรอประมาณนี้นะครับ15เหรอ มีลมนิดนึงนะครับ ก็น่าจะสบายๆช่วงนี้ประมาณต้นเดือนตุลาคมนะครับ อากาศกำลังดีเลย แต่ใบไม้ยังไม่เปลี่ยนสีนะ ถ้าใครจะมาดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยก็ มาช้ากว่านี้หน่อยนะปลายเดือนตุลานู่น เดี๋ยวรอรถแป๊บนึง
จริงๆแล้วการเดินทางเข้าเมืองโตเกียวจากสนามบินเนี่ยมีหลายวิธีมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับจุดหมายปลายทางของแต่ละคนว่าต้องการจะไปไหนนะครับ เราสามารถไปได้ทั้งแท็กซี่นะครับ ลิมูซีนบัส หรือแม้กระทั่งจะเป็นรถไฟฟ้าก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะไปลงที่ไหน ซึ่งก็ต้องยอมรับจริงๆว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาบริหารจัดการพวกระบบการขนส่งพวกนี้ได้ดีมาก
ตอนเช้านี้วันนี้ลมแรงใช้ได้เลยนะครับ ก็น่าจะเช้าอยู่นะครับทำให้แบบเหมือน คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับทั้งที่ โตเกียวนี่ยิ่งโดยเฉพาะสถานีชินจูกุเนี่ยเพราะว่าเป็นแบบ แหล่งรวมคนแบบหนาแน่นเลยนะฮะ ก็ดีไม่ต้องเบียดคนเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูตั๋วรถไฟไปเมือง Matsumoto นะครับ ไปเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกัน จริงก็จองตั๋วไว้แล้วนะครับ ก็แค่มาออกตั๋ว มาหน่อย เพราะว่า นั่งรถไฟข้ามเมืองเนี่ย บางทีเนี่ยที่มันเต็มใช่ไหมพอไม่ได้จองปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีที่นั่งพอไม่มีที่นั่งก็ต้องยืนไปอะไรอย่างเงี้ย เลยบางทีอาจจะไม่ได้นั่งเลยก็ได้นะครับ ก็เลยต้องจองไว้ก่อน นะครับ ก็นะครับระหว่างรอรถไฟนะจริงๆรถไฟออก 10 โมงนะครับ แต่ว่าอันนี้คำนวณเวลาผิดพลาดนิดนึง ตอนนี้ยัง 7:30อยู่เลยนะครับ ก็เลยมาเดินดูอะไรที่น่าสนใจแถว ชินจูกุซะหน่อยนะครับ รอบสถานีนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ ตึกตึกหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับ มันจะเป็นตึกที่มันเป็นรูปแมวนะครับ แมวเป็นแมว3มิตินะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ละเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเจอหรือเปล่า นะครับ ก็เป็นตึกด้านหลังเองนะครับ ก็จะมีทั้งบิลบอร์ดที่เป็น3มิตินะครับ รวมถึงพวกเป็น เขาเรียกว่าคาเฟ่แมวด้วยนะครับข้างหลัง แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแบบตลอดนะ มันก็จะมีสลับโฆษณาอื่นๆด้วยนะครับ แต่มันก็จะ สลับกันมามี ท่าทางต่างๆนะครับ เดี๋ยวเนาะลองดูกันเมื่อกี้เหมือนจะเคลียร์กระป๋องอยู่ เดี๋ยวดูอิริยาบถต่อไปแล้วกัน เวลาเหลือเยอะดูได้ นี่ สะใจทาสแมวกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ ถ้ามีเวลาก็ลองมาดูนะครับ ที่สถานีชินจูกุครับ จริงข้างหลังนี้นะครับโตเกียวมันก็จะมีพวกตึกแปลกๆลูกเล่นเยอะเนาะอย่างข้างหลังนี้ก็จะเป็นตัวก็อดซิลล่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันรอข้ามถนนก่อน ก็ญี่ปุ่นนะครับก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่ว่าหลายๆคนชอบก็คือไอ้พวกอะไรนะสุ่มกาชาปองใช่ไหมกาชาปอง ก็หยอดเหรียญไปเมื่อกี้มีรูปแมวนะครับก็ ที่บ้านเป็นทาสแมวก็เลยลองหมุนบิดดูซะหน่อยนะครับก็ เอาไว้วางที่บ้านเดี๋ยวก็หาอีกนะก็ได้มาหนึ่งตัว ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่าเริ่มหิวละ เอาใกล้ๆสถานีรถไฟเนี่ยมันก็จะมีพวกร้านตาม สถานีรถไฟใต้ดินเนาะมันก็ ลองก่อนก็คือเป็นพวกราเมงแบบเครื่องกดอัตโนมัติเนาะกดปุ๊บ print ticket ออกมาแล้วก็มายื่นให้เขาแล้วเขาก็จะทำให้แล้วก็ไปนั่งกินที่ร้านครับเดี๋ยวไปดูกัน ว่าเป็นยังไง โอเคครับกินเลย เป็น ราเมง ธรรมดาทั่วไปนะ อากาศเย็นๆแต่ไม่หนาวก็ได้อะไรร้อนๆก็ดีเหมือนกัน ครับกินแล้วครับ ก็เวลายังเหลืออีกเยอะนะฮะรถไฟ10 โมงตอนนี้เพิ่ง8 โมงครึ่ง เดี๋ยวขอกินก่อนนะ ก็มาถึงชานชาลานะครับรถจะมาตอน 10 โมงเนาะเป็นขบวน Limited Express นะครับชื่อว่าขบวนอาซุสะนะครับไปที่ Matsumoto นะครับหรือเป็นภูมิภาคทางนั้นหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวขึ้นมาชานชาลาก็จะมีพวกแบบร้านขายของข้าวกล่องรถไฟเนาะถ้าเกิด ใครติดตามเรื่องรถไฟญี่ปุ่นอยู่เนี่ยก็จะรู้ว่าแบบตามสถานีมันก็จะมีข้าวกล่องรถไฟแบบเมนูเด็ดๆเนี่ยนะแต่เมื่อกี้กินราเมงมาแล้วเลยไม่ได้ซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวรอรถไฟมาแล้วกัน ชั่วโมงหนึ่งนั่งไป ก็รถไฟมา ตรงเวลานะครับ เดี๋ยวใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงไปถึงเมือง Matsumoto ตอนนี้ง่วงมากนะครับบนเครื่องไม่ค่อยได้นอน แต่ว่าเราก็มียานอนหลับ นะครับก็ญี่ปุ่นมีเบียร์เยอะมาก แล้วก็พยายามหาเบียร์แปลกๆมากินนะแบบที่ไทยไม่มี ก็เดี๋ยวชมวิวไปกินเบียร์ไปรู้เรื่อง โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ Matsumoto
ระหว่างทางจากโตเกียวไป Matsumoto เนี่ยวิวข้างทางก็เริ่มเปลี่ยนนะครับจากตึกสูงๆเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นทุ่งนาทุ่งหญ้านะครับเห็นวิวภูเขาด้านหลังด้วย
โอเค ก็มาถึง Matsumoto แล้วนะครับ แดดเปรี้ยงปร้างเลย เมื่อกี้ที่ ชินจูกุนี่ มันครึ้มๆใช่ไหม พอระหว่างทางมา Matsumoto นี่ แดดเปรี้ยงมากนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว คงไปเอากระเป๋าไปไว้ที่โรงแรมก่อน แต่ยังเช็คอินไม่ได้นะครับ ต้องเช็คอินตอนบ่ายๆ ก็ ไปโรงแรมไปหาอะไรกิน แล้วก็ไปดูตั๋วของไปคามิโคจิพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวเมือง Matsumoto กัน มา Matsumoto เนี่ยก็จะเป็นเมืองที่สำคัญเมืองหนึ่งในจังหวัด nagano นะครับ ซึ่งเป็น เมืองที่อยู่ในภูมิภาคที่แบบมีภูเขาที่สวยงามนะครับ เรียกว่าเป็นแนวเทือกเขา Japan Alps นะครับ ก็ เป็นสวรรค์ของเหล่าคนชอบเดินเขานะครับ ผู้มา อยากมาสัมผัสกับธรรมชาตินะครับ ก็จะ ตื่นตาตื่นใจไปกับวิวภูเขาที่ อลังการนะครับ แต่ช่วงนี้หิมะอาจจะยังไม่ลงนะฮะ ก็ คงรออีกสักเดือน2เดือนเนี่ยอันเนี้ยหิมะลงแน่นอนนะครับ ก็มา Matsumoto ทีนะก็ต้องมากินอาหารที่ เป็น มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วกัน ก็จะเป็น ไก่ทอดนะครับ ซันโซกุยากินะครับเป็นไก่หมักชุบแป้งทอดสไตล์ Matsumoto นะครับ ก็ หมักด้วยพวกขิงพวก อะไรพวกนี้แหละนะเดี๋ยว หน้าตาน่าจะคล้ายๆคาราเกะแต่มันคงมีสูตรที่มันแปลกไป กว่าปกตินิดนึงนะครับ ก็ เมื่อกี้สั่งมาแล้วมี สั่งแบบ half นะแบบครึ่งนึงเพราะว่า อยากจะกินเยอะๆหลายๆอย่างนะถ้ากินอันนี้ทีเดียวกินนี้ทีเดียวเดี๋ยว
มืด
จบร้านเดียวซวยนะฮะก็ได้สั่งมา half ก่อน แล้วก็มีปีกไก่มีคาราเกะลองดูของทอดอื่นๆด้วย
เราจะบิน
โอเค เดี๋ยวรอดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ระหว่างที่อาหารทยอยมานะครับ ก็ต้องมีเครื่องดื่มก่อน ซึ่งจะสั่งน้ำเปล่าก็ใช้ที่นะ ก็เป็น ไฮบอลนะครับ เหมือนที่กินที่ไทยนะ แต่ว่าวันนี้มา กินที่ญี่ปุ่นดู ก็จริงๆเขาบอกว่า
ไปทำกินเงี้ย
มันมีร้านพวกไก่ทอดอย่างเงี้ย ประมาณเป็นร้อยๆร้านเลยนะ ใน Matsumoto เนี่ย ก็แล้วแต่จะหาเจอแล้วกันว่าไป search มาแล้วเจอร้านไหนนะครับ แล้วก็ร้านไหนที่แบบดูน่าจะอยากถูกจริตก็ไปกินร้านนั้นแหละ ก็น่าจะคล้ายๆกัน อาจจะต่างกันแค่พวก สูตรหมักสูตรอะไรแค่นั้นเองนะฮะ ก็ลักษณะก็คือเป็นไก่ทอดแห้งๆแล้วกันเนาะ ดูแห้งดีนะครับ ก็ ลองชิมเลยแล้วกัน เอาชิมเปล่าๆก่อนนะ
ข้าวเหนียวแบบ
นี่ดีมากอันนี้ดี
คือขอพริกป่นหน่อย
ชื่นใจ
เออพริกป่นป่ะนี่
กินเหมือนน้ำอัดลม โอเค เกลี้ยง
แม่
ซันโซกุยากิ
จะได้ มีเวลา
อาหารของ Matsumoto ถ้ามาก็ ต้องลองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ มื้อแรกไก่ทอด นะครับ อร่อยใช้ได้เลย ก็ มาก็อย่าพลาดแล้วกัน เดี๋ยวต่อไปเราไปเช็คอินที่โรงแรมก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวในเมืองกัน โห เมื่อกี้เข้าโรงแรมไปปุ๊บอาบน้ำทีนี่แทบหลับนะครับ จริงๆก็หลับแป๊บนึงแล้วแหละ ก็ประมาณ4 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป สถานที่ที่เรียกว่านะเป็น แลนด์มาร์คอันดับหนึ่งของ Matsumoto กันนะครับ ก็คือปราสาท Matsumoto นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมมันถึงเป็น ไฮไลท์อันดับหนึ่งของเมืองนี้กันเลยดีกว่า ไป ครับเราก็มาถึงปราสาท Matsumoto นะครับ ซึ่งเป็นปราสาทที่เรียกว่าสำคัญและสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะครับสำคัญขนาดไหน เรียกได้ว่าเขามีการจัดระดับเนาะว่าแบบปราสาทของแต่ละที่เนี่ยมันจะเป็นระดับไหนระดับไหนนะครับ แต่ว่าของที่เนี่ยได้รับการจัดอันดับอยู่ในระดับสมบัติของชาตินะครับแปลว่ามัน สวยงามและยิ่งใหญ่มากนะครับ เดี๋ยว ต้องรีบเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะปิดละแล้วเดี๋ยวข้างนอกเราค่อยออกมาใหม่เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน ก็ถ้าเกิดตอนเด็กๆไม่รู้นะใครเล่นหรือเปล่าจะมี เกมอยู่เกมหนึ่งชื่อเกมโชกุน Total War นะ ก็จะเป็น เกมที่ทำให้ ผมเนี่ยได้สนใจประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนะครับ ปราสาทนู่นปราสาทนี่นะครับ ก๊กนู้นก๊กนี้โอ้โห เยอะแยะไปหมดนะครับ ก็เลยทำให้ เวลามาญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยต้องมาดู ปราสาทให้ได้นะครับโอ้สวยจริงๆดูใกล้ๆ 1 2 3 4 5เนาะประมาณ5ชั้นนะแต่เขาจริงๆว่ามันมี7ชั้น แต่ว่ามันอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันใกล้ๆกันเลย คือโดยมากเนี่ยส่วนใหญ่ปราสาทในญี่ปุ่นเท่าที่เห็นนะ ก็จะเป็นแบบ มันชอบตั้งอยู่บนเนินเขาใช่ป่ะแต่ว่า ของที่ Matsumoto เนี่ยรู้สึกว่ามันจะอยู่แบบตรงที่ราบ แล้วก็มีภูเขาล้อมรอบแทนนะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอะไรนะครับ แต่ว่า ก็ง่ายดีไม่ต้องเดินขึ้นเขาขึ้นบันไดเยอะนะครับ แล้วก็ ชมความสวยได้ง่าย แล้วก็ ข้างนอกมันจะมีคูน้ำอยู่นะ ก็จะมี หงส์มีอะไรสวยเลยแหละโอ้โหเข้ามาใกล้ยิ่งสวย ครับ ชม เข้าปราสาทก็ต้อง ถอดรองเท้าใส่ถุงไว้ด้วย นะฮะ ก็สภาพอันนี้ดั้งเดิมแท้ๆเลยนะครับ ก็สังเกตดูว่าบันไดจะ ชันมากๆนะครับ สมัยก่อนเขา ขึ้นลงปราสาทกันยังไงเนี่ย ฮะ ถ้าเกิดเมาขึ้นมานี่คอหักแน่นอน ชั้นแรกก็จะเป็นพวกแบบ <coughs> โครงสร้างเดิมนะครับ จะมีนิทรรศการแบบจัดโชว์อยู่ ส่วนชั้นที่2เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบอาวุธชุดเกราะต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีพวก ปืนคาบศิลานะครับ สมัยก่อนนี้สมัย samurai ก่อนเขาใช้กันแล้วนะ พวกปืนเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับ เก่าแท้ๆ ก็สวยดีครับ ใช่ไหมจะเห็นข้างนอกจริงๆอ่ะอาจจะมีแค่เหมือนดูเหมือน5ชั้นใช่ไหมแต่ว่าพอขึ้นมาเนี่ยมันมีแบบ7ชั้นนะครับมันมีขึ้นมาอีกตรงยอดปราสาทอ่ะ ก็พอยิ่งขึ้นมาเนี่ยพื้นที่มันก็ยิ่งแคบลงเรื่อยๆใช่ไหมการจราจรก็ค่อนข้างติดขัดนะครับด้วยที่ บันไดก็ชันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีพวก ทั้งคนญี่ปุ่นเองหรือเป็นพวกชาวต่างชาติเองนะครับที่แบบอาจจะสูงวัยหน่อยเวลาขึ้นลงบันไดนี่แบบโอ้โหกว่าจะขึ้นลงได้นี่ช้ามากนะครับแล้วก็ จำนวนคนมันก็จะ เบียดเสียดนิดนึงนะครับก็เผื่อเวลามานิดนึงถ้าเกิดมาที่นี่ครับ โอ้ ขึ้นก็แบบว่าช้าลำบากใช่ไหมพอลงเฮ้ยใช่ย่อยว่ะเพราะว่าตอนลงใช่ไหมพอบันไดมันชันมากอะตอนเราต้องทิ้งตัวลงมาเนี่ย ก็ เมื่อยขาเมื่อยเข่าแบบเหมือนคล้ายๆไปเดินเขาเหมือนกันนะครับก็เนาะก็ ถ้าจะขึ้นก็ ฟิตร่างกายนิดนึงก็น่าจะดีนะครับสำหรับปราสาท Matsumoto เนี่ย มันมีชื่อเล่นเนาะเพราะว่าด้วยความที่ปราสาทเนี่ยเป็นสีดำใช่ไหมเขาเลยมี เหมือนเป็นชื่อเล่นหรือเป็นสมญาว่าปราสาทอีกาดำนะครับก็ด้วยความที่มันเป็นสีดำ มีไม่เยอะหรอกในญี่ปุ่นที่ปราสาทจะเป็นสีดำนะครับ ก็มา Matsumoto ก็อย่าพลาดนะครับปราสาท Matsumoto ครับ สิ่งที่ สวย ไม่แพ้กันเลยก็คือบริเวณรอบนอกนะครับเพราะว่า รอบปราสาทอย่างที่บอกมันจะมีคูน้ำอยู่พอแบบ มันเป็นบรรยากาศแล้วมันมีคูน้ำมันมีตัวปราสาทมันมีอะไร รวมๆกันแล้วเนี่ยมันทำให้เกิด วิวที่สวยงามนะครับโอ้โห ยิ่งแบบตอนพระอาทิตย์ตกเนาะมันจะเห็นแบบเป็นแสงเป็นเงานะครับอ่ะดูสวยสวยมาก ครับจริงๆ ถ้าเดินออกจากปราสาทมาแล้วเนี่ย เดิน เลียบตัวคูน้ำมาเรื่อยเนี่ย สุดท้ายมันก็จะมาถึงจุดที่มันเป็นสะพานแดงนะครับ ก็จะเป็นมุมที่ถ่ายรูปได้สวยมาก เพราะว่าปราสาทเป็นสีดำใช่ไหมแล้วก็ตัวสะพานเป็นสีแดงเนี่ย มันก็ตัดกันดี ถ่ายรูปสวย นะครับ ก็ มาให้ถึงตรงสะพานแดงนะครับ สวยมาก ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนิดนึง โอเค เดี๋ยวน่าจะไป หาเบียร์กินดีกว่าไหม <laughs> ชมสิ่งสวยงามแล้วก็ต้องหาอะไรเย็นๆกระแทกปากหน่อยนะครับ
ก็จบแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับปราสาท Matsumoto แล้วก็อาหารประจำเมือง Matsumoto นะครับ สำหรับ EP ต่อไปจะไปเที่ยวไหนต่อนะครับโปรดติดตามครับ สำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ